เหมาะอยู่ กินบาน
ขวลายแท้เอาใส่หันไว้นี่ใส่นี่ไว้ก่อน
หืม
หมดกัน
นี่เอาแกะออกก่อน
เด้อเขียบเด้อไปตะเกียบเด้อนี่เด้อ
เอาไปเก็บ
โอ
เขียบ้
เต้าสำกินโอ้ยเอากินบะนี่ อืม
กินตัวใดก่อนมัน
อ๋อไปเถอะเลยมันเสร็จแล้วเสร็จบ่ บ่ได้เจ็บบ่ได้เจ็บแขวว่าเมื่อคืน
แฮะ
อืมใครอยู่แล้วค่ะ
ไปอยู่นอนบนพุ่นหลอดพุ่น
เนี่ยพอเอาหือมือ โอ้โอ้โอ้ เจ้าว่าเป็นครูเป็นบาบัดนี้ มันสิเรียกอยู่บ่เนาะบ่มีบ่มีคนซอยนี่
มาจ้ะ
หืม
ขาดตัวแรงขนาดขอบหน้าล่ะ
เอ้าครอบตอนไหนล่ะบัด กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนเด้อเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ สองสาวนวลบ้านป่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาพอพอสนวนวันนี้กามาฮอดมาถึงที่บ้านน้องส้มโอน้องหลอดที่เรียบร้อยแล้วเนาะโดย วันนี้ก็มานำเนินการต่อเรื่องเห็ดประตูเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเมื่อวานนี้ก็เบิดมื้อพ่อพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ทางสนวนมาฮอดมาถึงเนาะก็เลยจัดแบบ แบบบ่ได้หยุดแบบพักผ่อนกันเลยเนาะเพราะว่าอันแบบทางเอาไม้มาแล้วก็ตัดต่ออิหยังอ่าประกบกันเนาะพี่น้องเอ้ย จนฮอดเกือบห้าโมงแลงเมื่อวานนี้เนาะโดยก็กลับเมื่อกะค่ำมืด เติบพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าแล้วก็ทางน้องกลัวเพิ่นก็บ่สำบายและทางสนวนก็เมื่อ ยังบ่ฮอดเฮือนเนาะเป็นไข้หนาวสั่นพ่อพี่น้องเอ้ย ให้ทางน้องกลัวเพิ่นคั่นอ่าบาไดให้เพราะว่ามันแข็งเนาะมันสั่น เกือบบ่ฮอดพ่อพี่น้องเอ้ยขับรถขับลางก็ได้เนาะเกือบบ่ฮอด ก็เลยแบบกั้นหัวนี่หนักเนาะอ่าหัวหนักก็เลยอันไปกินเมื่อฮอดเฮือนก็กินยาสองเม็ด ก็เลยพอยังชั่วพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าถ้าบ่ได้ยาก็คือว่าแหละหนักหน่วงเลยเนาะเพราะว่ามัน ไข้วูบมาบาดเดียวพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าร้อนตนร้อนโตหั้นละ เพราะว่าอยู่เมื่อวานนี้เนาะทางสนวนก็ก้มลงไปแล้วก็มิ่ง อ่าหนักหัวทุยเนาะพี่น้องเอ้ยหนักหัวหัวนี่เฮานี่หนักเนาะ ก็เลยว่าเอ้าเป็นหยังว่าซั่น เลยเมื่อตอนอากาศเย็นๆแล้วเป็นไข้พี่น้องเอ้ย เอามื้อนี้ก็มาดุนมาชมกันเนาะว่าทางสาวนวลสิเฮ็ดสำเร็จบ่เนาะสิพอดีบ่หรือมันสิห่างสิเหินเนาะพี่น้องเอ้ยถ้ามันห่างมันเหินก็คือแบบว่าอ่าวัดแทกผิดพลาดเนาะโดยถ้าพอดีถือว่าโอเคพ่อพี่น้องเอ้ยโดยอาจังใดก็รอลุ้นรอติดตามไปเรื่อยๆพ่อพี่น้องเอ้ยจนว่าทางสาวนวลเฮ็ดแล้วพุ่นละเนาะโดย
สบายดี
ก็ มาพอพอดีบาทนี่เลิกโรงเรียนแล้วเนาะ เออ
สบายดีหรือบ่ สบายดีแล้ว เอาไม่เห็นก็บ่สบายดีเหมือนกัน
<laughs>
ฮะ
บ่บ่สบายดอกว่ะ <laughs> เออ
สบายดีแล้ว
อา
เวลาเรากระป๋องมาเนี่ย บ่ก่อนได้ บ่
อื
คือว่ายังเหรอจ๊ะ
ม
อืม มันท้องหอกโอ้โหสบายดี
โดย
รู้จักอยู่ท้องหอกก็กินข้าวเลยเนาะยามเช้า
หือเป็นหยังแล้วบัดนี้
เอ้า บ่อยากเข้าที่
โอ้บ่อยากเข้า
<laughs> โดย
อยากหยังซะ ฮะ
เดี๋ยวบ่อยากเข้าแล้วตื่นมาไปเลย
หม้อหยังซะอันนี้นะ
มาพอ เอ้ยต้มขี้เพี้ยตั้งแต่
หือ
หลายมื้อเลยขี้เพี้ยอ้อเมียนแห้งบ่ได้
โอ้ย
อ้อเมียนเพิ่นว่าอยากจับอยู่ค่อยแจ่วว่ะ
นึกว่าเฮ็ดหยัง อืมหยังประเดะคือถ่ายใส่ถุงแบบนี้
อันซื้อตลาดเด้
อืมถุงเท่าไรเขาขายนี่
ถุงหนึ่งละห้าพันถุงหนึ่งละสิบพัน
อืม
ต้มค่อยแจ่วจับได้
ว้ายมาน้อยเจ้านี่ล่ะเอ
อีดำ เบิ่ง้
ย
ลูกเคยเห็น
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพ่อพี่น้องเอ้ยโอ้
ฮะ เอิ้นเอ้
กวนขนาดเพิ่นนี่ตัวแสบคักอหลี
ย อาจจะเห็นมัน
สงสัยน้องส้มโอนี่นะหยอกนี่
นั่นแหละอาจจะเห็นมันอย่างว่าหูมันจะเป็นหูลิงนะ
เมนวลมาฮอดแล้วเพิ่นก็
นั่นแหละ
อื้อมาอ้อนมาเครือมาหยัง
สิทกตีนไปทางใดก็บ่ได้ได้ค่าเพิ่นน่ะอันน่ะ
เออ หยอกเก่งๆ
คิดว่าสิบ่ใหญ่ได้อาจจะเฮ็ดมันได้อย่างว่า
เขียวอันเขียวแดมซ้ำ
ใหญ่จักหน่อยก่อนที่ตัดแขว
ตัดเขียวเอาตัดเป็นบ่
เป็นอยู่ตัดจักหน่อย
เอาว่าไปเลยมีตู้เลย
แขวหญิงเด้
เออ
แหลมโพด
หยังถุงหยังนี่จะเอาไปฝากไผอันนี้
บัดนี้อันเก็บไปขายแหละเก็บเช้านี่ฝนตกก็ยาซ้ำบัดนี้บ่มีใบตองห่อ
เออ
เดี๋ยวไปหาใบตองอีกบัดนี้
โอ้ใบใบนี่เอามาห่ออันนี้
โดย
เอาคิดว่าไปอันเฮ็ดข้าวหมกเขานะข้าวหมกเล็กน้อยนะ อืม กินข้าวคนบ่
กินข้าวกันบ่โอ้ โดยหาอยากกินเบิ่งคือหยังบ่
อืมกินกับหยังแหละบัด
แจ่วก็จับเนี่ยกินอยู่ที่
หืมเป็นหยังซ้ำตอนนะ ฮะ
เลือกใคร
ชิ้นแห้ง เบิ่งโอ
หมดก็เจ็บบ่
้โตมีแต่หมดบาน
หมดก็รายรายแท้รายว่าก็ได้
ไปตากแดดไว้ล่ะ เออ
อยู่แต่บางซี
<laughs> สิกินมันมีหมดบาดนี่
อยู่แต่บางซีดละมื้อสองมื้อ้เช้าก็หลายหลายซีด
โอ
ไป เถื่อตัวเองซีดแต่มันยังถูกโปนอยู่นี่ หมดว่าซั่นโอ้ยสมหนาแน่ว่ะ
อืม อืม
เจอมันเข้าหอดห้องน้ำได้เด่น
บ่
ห้องน้ำเงี้ยเงี้ยเงี้ยเด้อมาเอาไปกินไก่ไปกินเด้อน่ะ ไปโทษไก่บ่ได้เด้อ
ปะ ไปกินกับแม่นวลพอปะ จำปะเดะ
มันวันใดประเดี๋ยวมันสิกิน
<laughs> กินบ่
กิน
จำปะเดกได้ อ้าวบ่อยดีได้นี่
เอาเอาเอาไปแล้วพุ่น
<laughs> เอาถ้วยไว้ล่ะเอาถ้วยเอาจานมาปะ อ่ะวันนี้ซื้อในกินมาพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ อ่าสิ้นโตะพี่น้องเอ้ย ทางน้องสุโอเพิ่นเกะ โอเควันนี้พี่น้องเอ้ยมาพอดีอ่ารอบเที่ยง โอ้มีหยังน่ะเบิ่งดูเจียวปลาแดก เห็นบ่เจียวปลาแดกวะ อ่ารอดวะ วางถุงก่อนพี่น้องเอ้ย หืม มีหยังเลย มีหยังกินเป็นอยู่บ่โอ้ไปขังหมาไปไปละไป ไปสิไปขังไปอ่ะอ่ะพอดีชนเจ้านะ
เนี่ย ห้องมาไปแน่
จับหมาไป
ห้องมา
อ่ะ นี่ชิ้นโตะเนาะ นี่ ซื้อมา
วันปียังไม่เห็นด้ามกันเนาะ
เป็นซองมัด
เอา
เบิ่งเดียวนะ ตามกับปุ
เนื้อเมนูสีอันนั้นใส่ ผสมสนิทแล้ว อืม มีครบพอพี่น้องเลยอ่าตะเขียบนี่เนาะ ยังตะเขียบ
เขียบหมู
เขียบหมู <laughs> ตะเขียบมาซะเอ้ย ว่างงไปกินตะเขียบเลย <laughs> ดูกระปุ้นเมค่าพี่น้องเลย โอ้ยชั่วโมง <laughs> กำหนึ่งพี่น้องเลย โคตรให้หลานเนี่ย โอ้ยดีแล้ว บอกว่าตำมั่วเด้อเราเอาแต่ข้าวปุ้นมาให้โอ้ยมาหน่อยเจ้ามาอีกเด้อมา
เอา
ไปค้างไว้นะไม่นอนว่า มาหน่อย มีชนเพื่อนพี่น้องเลย คิดว่าชุมเจ้าอยากกินตำปุ้นมาก็เลยซื้อมา เจียวบ่เอาเจียวบ่ต้องการ บ่ฮู้เท่าใดนวลบ่จักราคา จ่ายเงินแล้วก็จบ หกห้าสิบปลายพันพี่น้องเลย ปวดเจียดแท้นี่
ได้
หืม
แดงโหด
กินบ่ได้ คือว่าอัน อืมพี่น้องเอ้ย เนาะใส่จานแล้วเนาะกินง่าย อืมนี่บริจานนะ เอาเอิ้นแม่ย่ามากินกัน อ่านะ แม่นวลว่าแล้วเนาะ
นะ มากินด้วยกัน
กินกันเด้อ กินบ่ตั้งข้าวปุ้น
แซ่บบ่เป็นวัน
อืม เดี๋ยวรู้ เอาเอาจะไปใช้มานี่คือชะเมาะอยู่ กินบาน
ขวดลายแท้เอาใส่หันไว้นี่ใส่นี่ไว้กัน
อืม
หมดกัน
เพิ่งเอาแกะออกก่อน
เด้อเขียบเด้อให้ตะเกียบเด้อนี่เด้อ
เอาเก็บ
โอ
เขียบ้
เต้าสำสิกินโอ้ยเอากินบะนี่ อืม
กินตัวใดก่อนมัน กินตัวใด
อ่ะเอามาละอย่ามาอืม
กินมาอีกแล้วมาอีกเนี่ยมาเด้อกินข้าวเด้อ
อย่ามาต้องรอดอย่ามา เอามาเออ กินกิน
เอาไปกินข้าวได้ไหม
เด้อพ่อแม่พี่น้อง
มาเลย
เอฟ ซี ว่าซะ
มาเด้อ
เออพ่อแม่ตู้
พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กินข้าวนำกัน
กินข้าวเด้อฮะมันยัง
กินเขา
เออ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินข้าวรอบเที่ยงบ้านน้องสุโบ สองเทื่อนี้เนาะ ได้นั่งกินร่วมกัน
เป็นไง
นะ เดี๋ยวมาไปสิชิมเบิ่งอันข้าวปุ้น
หลอดซิมแล้ว
ชิมแล้ว
เป็นไงรส
ก็
แซ่บ
หืม แซ่บบ่ ยังงานน้องสุโบ
เออแซ่บแซ่บแห้งลายจนปลาถั่วเจียวเนาะ
ไปนอนบอกว่าบอกกินบ่ถือ
เนาะ
หืม
เออ
บ่ถือกัน
มันกินดีๆเลย
จังได
อันนี้
โอ้ <laughs> บอกว่าออกจากกระโตกมันขับแล้ว กินแล้วอยากกิน
อันนี้ขึ้นน้ำแล้วเรียบร้อย
เอาบ่มีไอ้นั่นบ่ล่ะบ่มีไม้ตะเกียบบ่
สอบสอบแล้วสอบปะ เอาสอบปะเอามาให้นอนเลย
ซื้ออันนี้กินไปกินกันนะว่ะ จักอันชุกหรือบ่เนาะสิเตาะจะว่าจะสุกบ่
จังหวะ
เบิ่งดูหั่นตุเขาทอดบ่หรือว่าแนวใด
เขาปิ้งแล้วปิ้งแบบโหดๆนะ
เขาว่าทอดได้ หึ
ปิ้ง
อืม
บ่อยากไปไหน
มามามา น้ำก็อืดเนาะล่ะ ทีนั้นก็ได้จะจ้ำเนี่ยจะว่าเผ็ดไปจะสั่งเขาว่าบ่เผ็ด
อืมเถอะ
แม่ก็พัดบ่ซื้อน้ำก้อน
เด้อว่ะ อืม
ตัวนี้สุด
แซ่บพอเพียงเลยเนาะ
ให้หลอกดูไง
หลอกแล้วว่าคนบ่อยู่ก็ไปเนาะ
อื ม มาเด้อมาเด้ออ่าเจ้า มากินมื้อหลังก็ได้เนาะ
เออ มือหูดใบใหม่ติดมือ
อืม
บ่อยากปานใดได้
หืม
บ่อยากปานใด
ชุกยูมีตัว
คือ
อืม มันเป็นแบบว่าเขาทอดแล้วมันแบบคล้ายๆคือบะซุกกันนะ
มันมันเอ็นเนาะ
มันมัน <laughs> ลงจนกล้องกับแป้งแซงเลยพอพี่น้อย <laughs>
อืมอย่าเห็นเงยนะน้องอ่ะอือ
อืม เอามือจับรถเขี่ยวรถแบบ
เอาบวงทับเอา
อืม
มันกี่เดียดละ
<laughs> กินเลยกินเลย บ่ห้ามบ่ให้เขาใส่พริกเป็นไร แซ่บเนาะ อย่าขาดตามแซ่บเนาะ อืมถ้าซื้อเพิ่นน่ะแซ่บเอาเฮ็ดเองน่ะบ่แซ่บปานใด อืม
เอามาให้แม่กินเลย
อืมก็
อันนี้คืออันเอ็นเอ็นทอด เอ็นงัวบ่ โอ้หยาบเติบแล้วพี่น้องเอ้ย
ทำ ทำจริงๆเนาะ
อืม กินเด้อปุ้นเด้ออืดเด้อ นอนบ่ได้กิน บ่อยากจะซีมมันกินแต่น้ำก็ย่านอันนั้นอยู่ เป็นตื่นท้อง <laughs> อ๋อไฟใช่เลยมันเสร็จแล้วเสร็จบ่ บ่ได้เจ็บบ่ได้เจ็บแขวบ่เมื่อคืน อืมใครอยู่แล้วล่ะ
อายุนอนบนพุ่นหลอดคน
เนี่ยพอเอาหืมเลย เขียบหมูพี่น้อง
เอาใจนะ
ตักแน่เนาะเขียบหมู
เอาใจนะ
อันนี้มันน่ะ
อืมขอบใจ
นะ
แล้วว่าประตูหัวมัน
ยัง
มันว่ามาดุนกันว่าแล้วบ่มัน
แล้ว
แล้วบ่ เจ้าว่าเป็นครูเป็นนายบ่ ฮะ
อยู่อยู่รถ อยู่เฮ็ดแล้ว
โอ้โอ้โอ้ เจ้าว่าเป็นครูเป็นบาบัดนี้ มันสิเรียกอยู่บ่น้อบ่มีบ่มีคนช่วยนี่
น้อยกา
หืม
ขาดตัวแรงขน่อยขอบหน้าล่ะ
เอ้าครอบตอนไหนล่ะบัด
เพราะว่า ผู้สาวนี้
เอาไปตู้แล้วสิไปส่งพักบ่มตู้
บ่บ่ได้ไปแล้วมัน มื้ออื่นก็แล้วมื้ออื่นก็แล้ว
มื้อใด อืม เอามันบ่เหี่ยวบ่
บ่ใส่ถุงยาง
บ่เป็นหยัง เห็นว่าอย่ามันเหี่ยวพักแล้ว
บ่บ่เนี่ย
หรือว่าสิส่งอันนั้นบ่ส่งตามล้อเขาบ่
บ่
อืม
บ่บ่มีดอกมัน
หืม
บ่มีดอกสวยล่ะ
มีเบอร์โทรเขาบ่
บ่มี
อืม เราต้องเอาเบอร์โทรเขาไว้
มีแต่ มันเข้าแล้วเอาไปหาเขา
อืม ตักกินได้ข้าวปุ้นน่ะสมบูนะเพิ่นสิโชว์บาดนี้ <laughs> เอา
เอาไหม หลอดคนเก่ง
สมเนาะ
แต่เก่าคือบ่ยาก
จานนี้แล้วว่ะมันสุก ทำไมนวลท้องดีกินอยากกินแกงหน่อไม้
เดินจังกินยังอึด
อืม กินแล้วมันอืด ยืงละเจ็บแล้วบางที ถ้าบ่เจ็บก็อืดนะตัว พริกขนาด
ทอด
กินกินก็อิ่มนะ
ทอดชีกรอบๆแค่นั้นนะ
นี่บ่
แม่นมันดูโอ มันดูมาจาน
จะว่าในนั้นบ่ชุกบ่
นี่หยัง
<laughs>
โอ้ยใช่นะ
เอากินไหมล่ะข้าวปุ้น มันอืดได้นี่ แม่ไปตู้หยิบเอารถเอามือสวมมาแล้ว มันสิอืดได้นี่
บอกให้เอาทองก็บ่เอา
อืมเอาตัวบวงดิ้งมาตักใส่
นี่นะ
กินแม่เนี่ยเขียบหมู
นี่ก็เก็บมือด้วย
อืม อืม มันเป็นเขียบมาเลยเขียบหมู เขียบหมูมีตู้เฮ็ดเป็นบ่
ยังบ่เป็น
อืมเขาเฮ็ดไปไร
เห็นเขา
คิดว่า
ต้มก่อน
ต้มบ่เอาหนังหมูนี่มาต้มได้เฮ็ดจั่งใดบัด
อืม ต้มแล้วบัดนี้มาปะไว้
อืม
แล้วก็เจ้ามาทอด
อืม
เห็นอยู่ในอันนั้น
ตากแห้งมันบ่
เคยตากมันมาจังบ่ได้ถามเขาอีก เห็นอยู่เขาเจ้าเฮ็ด
อืมลองถามเด้อถ้าเห็นมันน่ะ
เนี่ย
แต่ขายได้ถ้ามีอาชีพย้อนได้นี่ เอาเฮ็ดมีอาชีพได้ ขายส่งแม่ค้าเขาขายตำขายหยังน่ะ อืมยากละเอ้ย
ครับ
อันนั้นพวกนี้เห็นได้นี่มากๆเลย นัวสิต่อเอานัวอยู่
โดยตรง
อืม นัวแต่ว่ามัน เป็นหยะมันนึงถ้าเขียวดีก็คัก
อืมจะเห็นเขาตอกเลย
อืม
โอ้ก็บ่เอาบ่วงอันสอบมันมา เพิ่นบ่มานำเนาะมื้อนี้
ไผ
ไปโรงเรียน
เออไป
ไปโรงเรียนเด้มตุเข้าโรงเรียนเพิ่นมา
เออ
เมื่อเขาก็ไข้เด้เป็นไข้เมื่อคืน
อุ๊ย
เอ้าเฮาว่าคิดว่าเป็นแต่นางควัก
อือ
เมื่อใกล้อันสินั่นเป็นไข้นำทางเนี่ยสั่น สั่นหนาวเข้าบัดเดียว
แบบ แบบไข่เสมอ แบบผม
อืม
ใน
ทีนี้เมื่อฮอดบางอันน่ะครึ่งทาง เมื่อฮอดเฮือนเปิบก็จับยามากินสองเม็ด <laughs> สักพักหนึ่งก็เบาขึ้นมานี่
แม่นล่ะ
อืม โอ้ยว่ะ บุญแต่อันมาฮอดไวว่ะ นางกลัวว่าค่อยค่อยว่ะแดดไว้หลาย <laughs> โยบ่ไหวแล้วว่ะ ก็บ่ก็บ่ไหวหกสิบนี่ตัวอืม มันคือไว้ได้ลมพัดเนาะ
แม่นล่ะ
อืมอากาศเย็นน่ะมันพัด อ่ะสต็อปก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าให้ทางน้องสมมุติน้องเรากินข้าวอย่าเป็นอายกล้อง
จานบ่ได้เปื้อนเลยนี่
เรียนแล้ว
อ่าเปิดภาพมาโอ้เออเดี๋ยวกินบ่นี่
โดย
อันนั้นก็เดือกินนะนี่
นี่อันนี้ก็เหลือกิน <laughs> เจียวปลา
อ๋อ จัดไปน้องขี้บู
ไปบ่นี้
พอแล้วเราบ่เผ็ดเลยเราบ่เออเอาเปิดผ้ามากินกันเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เอาไปเก็บอีกละ โอ้อืม อืมโดนเท่าเรื่องพ่อพี่น้องเอ้ยงามเนาะ โอ้ต้นมะเขือมีทั้งไม่ตุ โอ้มีมะเขืออีกโอ้ อืมเป็นหมากเลยพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้โตแม่นสิต้นน้อยซื่อต้นมีมะเขือนี่ <laughs> เออเนาะ อ้าวเป็นได้บาทนี่กินข้าวเสร็จสิ้นแล้วบาทนี่
เวียก
เฮ็ดเวียกเตรียมพร้อมแล้วบ่
โดย
อ่า โอ้ เอาเสยอาวเจ้าได้สละ
กินข้าวอยู่
อืมอ่าบ่ได้ไปซะดอกเนาะ
โดย
อ่าเอาพร้อมแล้วเนาะ
โดย
อ่าเป็นอะไรกับข้าวกับน้ำแซ่บอยู่บ่
แซ่บ
ตังปุ้น
แซ่บตำข้าวปุ้น
เบอร์หนึ่ง <laughs> ของโปรด อืมเอาจังใดก็สิพากันเฮ็ดหัวต่อพี่น้องเอ้ย อ่าเอาจังใดคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปก่อนเนาะอ่าสบายดีล่ะ
สบายดี
โดย อ่ะพี่น้องเอ้ยหลังจากกินข้าวกินน้ำเนาะพอดีทาสนองก็ซื้อกับข้าวกับน้ำมากิน กับน้องๆเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะรวมพาข้าวพาน้ำน้ำเพิ่นมื้อนี้ อ่าซื้อตำข้าวปุ้นเนาะ แล้วก็ ชิ้นตอกอ่า แล้วก็ทอดหมูกรอบล่ะพี่น้องเอ้ย เนาะกินแล้วกับสิพากันเฮ็ด ประตูต่อบาดนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ลมก็ห้วยห้วยพี่น้องเอ้ยโอ้ ลมแฮงเนาะมื้อนี้เมื่อวานนี้สงัดพี่น้องมื้อนี้ลมอีกแล้วมื้อนี้ เอาจังไรคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสนอนเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย โดยเนาะอ่ะ จังไรคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปซะก่อนเนาะไปพ้อสนอนคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสบายดี